มาจ้าวันนี้ นี่เห็นอยู่ มีหมูยอ มีหอมแขก มีมะเขือเทศนะคะ ไหลบัวด้วย อันนี้ยำอะไรจ๊ะ
ยำไหลบัวปลากรอบใส่หมูยอแล้วก็ใส่ปูอัดค่ะ
อ่า มาเลย เห็นพริกแล้ว ใส่พริกใส่มะนาวแล้ว
ที่
อันนี้น้ำยำอะไรคะ
น้ำยำปลาร้าค่ะ
น้ำยำปลาร้านะคะ มา มา ใส่ไป ใส่ไป น้ำยำปลาร้านัว
ทีนี้เวลาเรายำเห็นไหมคะเราจะยังไม่ใส่ปูอัดเนาะอะไรเงี้ยเพราะว่าปูอัดอ่ะมันจะดูดน้ำใช่ไหมคะเดี๋ยวบางทีอ่ะมันอาจจะแบบเออรสชาติจะไปอยู่ในปูอัดเยอะเกินไปอะไรเงี้ยค่ะเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนแล้วปูอัดอะใส่ทีหลังมันจะอร่อยกว่า
ๆ อืม นี่
เห็นไหมเรานะ
น้ำลายแตก
บอกเคล็ดลับหมด
น้ำลายแตก
ใครๆก็ลองเอาไปทำดูนะคะ
น่ากินมากเลย
อ่าสีสันเนาะ
นี่
สุดท้ายนะคะเราค่อยใส่ปูอัดลงไป
ปวดโรยไป
ใช่
นี
ลงไป่ คลุกนิดหน่อยแล้วก็เอาขึ้นแล้วค่ะนี่ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ
อืม ใช่ ถ้าใครไม่กินหมูยอนะคะ ที่ร้านก็จะมีพวกกุ้ง ปู เนาะ หอยแครง นี่สามารถใส่ได้เลย นี
ใช่
เป็นไง
ใช่ใช่ค่ะ
หน้าตางามมาก แซ่บด้วย
เดี๋ยวตักใส่จานเสร็จจะถ่ายให้ดูอีกทีนะคะนี่
อร่อย จ้า ร้านตักใส่จานเลยนะ
โอเคค่ะ
ไป เสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ อืม เหมือนกันเลย สามคำ นี่ กินคู่กับเส้นหมี่ลวก โอ้ย สุดยอด นี่ อ่า